อัดยัง โอเค ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มากันแบบแปลกตานิดนึงเนาะ เพราะว่าปกติเราจะมาเป็นแบบ vlog อะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นเวอร์ชันดูแบบเคยนั่งคุยอะไรอย่างงี้ แต่ว่าจริงๆเราจะมาทำ fashion haul ค่ะ ก็คืออยากจะมาทำเป็น haul เสื้อผ้านะคะ ที่เราซื้อมาในจะเรียกว่าช่วงนี้หรือเปล่า มันก็ไม่ได้ช่วงนี้ขนาดนั้น เพราะว่ามันก็มีบางตัวที่เราอาจจะซื้อมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าอยากเอามา haul ด้วยในคลิปนี้เนาะ เพราะว่าบางตัวก็คือเราสั่งมาจากต่างประเทศอะไรอย่างงี้ ก็เออเผื่อเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะดูแล้วรู้สึกว่าเอออยากไปสั่งตาม เสื้อผ้าส่วนใหญ่นะคะ ที่เราเอามา haul ในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นเสื้อผ้าใน ไอ จี ซะเยอะ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาก็คือเราล็อกดาวน์ใช่ไหม ก็ไม่ค่อยได้ออกไปซื้อข้างนอกเท่าไหร่นะคะ ก็จะเป็นเสื้อผ้าที่เราซื้อออนไลน์จากแบบใน ไอ จี เว็บต่างประเทศนะคะ แล้วก็อาจจะมีเป็น h&m บางตัวก็ยังอยู่ในถุงเลยนะ <laughs> ยังไม่ได้แกะออกมา แล้วก็จะมาลองใส่ให้ดูนะคะ เป็นแบบ try on ให้ดูด้วยว่าเฮ้ยแบบเวลาใส่เอามา match ยังไงอะไรประมาณนี้เนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเพราะว่าพูดเยอะแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า มาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ ก็คือเป็นเสื้อ Baby Tee แบบนี้ คือตอนนี้เหมือนเทรนด์เสื้อ Baby Tee กำลังมาแรงปะ คืออยากจะถือยังไงให้มันเห็นทั้งตัว <laughs> คือเสื้อตัวนี้มันจะเป็นเสื้อที่แบบว่าเป็น crop ที่ไม่ได้ crop มากขนาดนั้นนะคะ เหมือนมันจะเป็นอารมณ์กำลังพอดีพอดีอะไรเงี้ย สมมุติถ้าเราใส่กางเกงเอวสูงอย่างเงี้ย ก็คือจะยาวประมาณแบบพอดีกับกางเกงเลยอะไรเงี้ย อาจจะไม่ได้เห็นเอวอะไรอย่างงี้มากนะ แต่ว่าทรงมันจะเป็นทรงที่แบบเข้ารูปนิดนึง แล้วก็ความคิ้วของเขาก็คือ detail ลายปักตรงนี้เห็นไหมอะในกล้อง ซึ่งมันน่ารักมากๆเลยนะคะ คือมันเป็น basic item ที่แบบเรารู้สึกว่ามันควรมีมากๆ แล้วตอนนี้ก็คือ Baby Tee คืออินมากจริงๆ กระแส Baby Tee คือที่สุดใน ไอ จี คือแบบเกือบแทบจะทุกร้านต้องมีนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่อยากแนะนำนะคะ เพราะว่าทรงน่ารัก แล้วก็เรารู้สึกว่ามันใส่ชิลๆ match ได้ง่ายนะ แล้วก็คือมันยังมีความเรียบอยู่อะ แต่มันก็ยังแบบดูมีอะไรเนี่ยปะ ตัวต่อมานะคะ ด้วยความที่อย่างที่บอกว่ามีช่วงหนึ่งเราอินกับ Baby Tee มาก ซื้อเยอะมาก แล้วก็มีสีขาวเยอะแล้ว เราก็เลยอยากมีสีดำบ้างนะคะ ก็คือตัวนี้นั่นเองนะจ๊ะ ก็ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะสั้นกว่าตัวแรกนะ แต่ว่าทรงยังเป็นทรงแบบ Baby Tee อยู่นะคะ ความคิ้วของเขาก็เหมือนกันเลย ก็คือมันจะมีลายปักตรงนี้นะคะ เขียนว่า you notice me เพราะว่าร้านเขาชื่อ you notice เนาะ แต่ว่าทรงน่ารักมากนะ แล้วก็ผ้าคือผ้าผ้าดีนะ คือผ้าค่อนข้างที่จะแบบว่าหนานุ่มเลย แล้วก็แบบใส่สบายอะไรอย่างเงี้ย คิ้วชอบชอบมากนะคะ ตัวต่อมานะคะ ก็จะเป็นตัวที่เราใส่อยู่อันนี้เลย ก็คือจะเป็นเสื้อของอ่ะให้ดูก่อน detail เป็นเสื้อของแบรนด์ Copia เราอ่านถูกหรือเปล่า หรือว่า Copia แต่ว่ามันเป็นสายเดี่ยวที่เรารู้สึกว่ามันเก๋นะคะ ตรงสายอะไรเงี้ย คือมันอาจจะดูแบบงงๆนิดนึงอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ ว่าแบบเฮ้ยสายมันใส่ยังไงใส่ยากไหม แต่จริงๆคือไม่ได้ใส่ยากขนาดนั้น แล้วก็สีสันคือน่ารักอะ เป็นสีชมพูที่แบบคิ้วมากๆ ความยาวก็ ไม่ได้ยาวไม่ได้สั้นจนเกินไป น่ารักแนะนำมากราคาน่าจะประมาณสี่ร้อยกว่าบาทมั้งนะตัวต่อมาก็คือ เป็นความ เสื้อหมาเสื้อตัวเล็กตัวน้อยเสื้อเอยใดบ้างก็คือตัวนี้นะคะหลายๆคนอาจจะงงว่ามันใส่ยังไงเพราะว่าเวลาเราถืออย่างเงี้ยเอาใหม่เอาใหม่มันคือแบบนี้นะคะทุกคนแล้วก็จะมีสายแบบนี้เรารู้สึกว่าสีฟ้าโทนนี้เป็นสีฟ้าโทนที่กำลังมามากๆเลยนะก็ผ้านุ่มนะผ้านุ่มแล้วก็ยืดได้เยอะอยู่นะคะใส่สบายตัวนี้คือเราตั้งใจว่าเรามีทริปจะไปสมุยพอดีนะคะก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวจะเอาไปใส่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าใส่ไปทะเลก็น่าจะแบบน่ารักตัวนี้คือเราซื้อเป็นมือสองมาอีกทีอะคือซื้อมาจากร้านที่แบบส่งต่อเสื้อผ้าอะไรเงี้ยเหมือนเห็นแล้วรู้สึกว่าเอ้ยสีน่ารักจังมาที่แขนยาวกันบ้างนะคะก็คือตัวนี้นะคะเป็นของแบรนด์ Makes Muse น่าจะอ่านชื่อแบรนด์เขาถูกนะแต่ว่ามันเหมือนเป็นแบบเสื้อแบบแขนยาวที่เหมือนจะเป็นอารมณ์คาร์ดิแกนอะไรอย่างงี้นิดนึงป่ะแต่ว่าคอค่อนข้างลึกอยู่นิดนึงนะคะอันนี้เราสั่งมาเป็นไซส์ S นะแต่ว่าใส่แล้วมันก็ยังมีความหลวมๆอยู่นิดนึงแต่ว่ามันก็เป็นแนวแบบใส่สบายอะไรอย่างงี้อันนี้มันเหมือนเป็นผ้าขนหนูอะที่ตอนนี้เขากำลังฮิตๆกันปะคือแบบเห็นทุกร้านทำเยอะมากที่เป็นผ้าขนหนูอะไรแบบนี้แต่ว่ามันน่ารักมากเนาะแล้วก็เป็นสีเหมือนครีมครีมอะไรอย่างงี้ก็ดูใส่ง่ายนะคะใส่กางเกง jeans ตัวเดียวอะไรเงี้ยก็คือจบแล้วอะแล้วก็ด้านหลังเขาจะแบบนี่มี detail ความเก๋ อะไรใดๆก็คือใส่แล้วมันเหมือนจะแบบโชว์หลังเป็นวงกลมแบบนี้นะคะจริงๆตัวนี้คือมันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องใส่เป็นแบบคาร์ดิแกนตัวเดียวนะเราเห็นแบบบางคนเขาก็เอาไปใส่คลุมเสื้ออีกตัวไปข้างในอะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือนกันนะคะก็สามารถ match ได้หลายแบบตัวต่อมานะคะด้วยความที่ช่วงนี้ดิฉันก็อินกับเสื้อเชิ้ตที่แบบเป็นลายทางสีขาวฟ้าอะไรแบบนี้จัดมาอีกแล้วนะคะอันนี้เป็นของ Sleepy Murphy นะคือจริงๆเขาขายเป็นเซตนะคะเดี๋ยวจะแบบเอากางเกงให้ดูเป็นคู่กับกางเกงมาแบบนี้นะคะเออก็คือให้ใส่เป็นเซตคู่กันรู้สึกว่ามันเอามา match กับอะไรได้เยอะอะคืออาจจะใส่เป็นแบบตัวเดียวกับกางเกง jeans อะไรเงี้ยหรือจะใส่เป็นแบบเสื้อคลุมหรือใส่คู่กับ blazer อะไรอย่างงี้อีกทีนึงให้มันมีความเท่ๆอะไรอย่างงี้มันก็ได้เหมือนกันคือมันค่อนข้างได้หลายลุคมากๆแล้วก็รู้สึกว่าเป็น basic item อีกแล้วที่แบบเราควรจะมีอะไรอย่างงี้เนาะเกงก็จะเป็นเอวยางยืดแบบนี้นะจ๊ะอ่ะเอาให้ดูพร้อมกันเลยก็ได้ แต่ว่า เราไม่ค่อยชอบกางเกงเท่าไหร่เพราะว่ารู้สึกว่ากางเกงเนี่ยเวลาใส่เดี่ยวๆแล้วเนี่ยมันเห็นเป้าเป็นสามเหลี่ยมค่อนข้างชัดมากๆนะเวลาใส่จะแบบไม่ค่อยสวยอะไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าถ้าใส่กับเสื้อเชิ้ตแล้วเหมือนให้เสื้อเชิ้ตปิดกางเกงอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบพอได้อยู่เหมือนของแบรนด์เขาจะมีสามสีมั้งมีฟ้ามีชมพูแล้วก็มีดำนะคะฟ้าเนี่ยจะเป็นลายริ้วที่ค่อนข้างเล็กกว่าเนาะแล้วก็จะมี detail เนี่ยเป็นป้าย Sleepy Murphy ตรงนี้นะคะแล้วก็สีชมพูก็จะเป็นลายริ้วที่ค่อนข้างใหญ่กว่านะคะแล้วก็จะมี detail เป็นป้ายตรงนี้เหมือนกันใส่ออกมาแล้วก็น่ารักดูเกาหลีดีเห็นเขาก็ฮิตกันอยู่เนาะที่เหมือนเป็นเซ็ตลายทางเสื้อเชิ้ตกับกางเกงอะไรแบบนี้นะคะก็มีติดตู้ไว้ก็ดีคือมันใส่ได้ตลอดอะมันดูเป็นอะไรที่แบบซื้อครั้งเดียวแล้วมันใส่ได้ยาวๆต่อมานะคะ <laughs> ฉันเป็นอะไรกับเสื้อลายทางหรอ ก็คือเป็นเสื้อ ลายทางสีขาวฟ้าอีกแล้วจ้ะ เป็นเสื้อเชิ้ตนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นของ H and M เนาะ ตัวนี้คือเราชอบมาก คือเรารู้สึกว่าทรงมันสวยมากๆเลยนะคะ อันนี้คือเราซื้อมาเป็นไซส์ M เนาะ มันก็จะมีความแบบ oversize อะไรอย่างงี้ ตัวนี้ก็คือจะเป็นลายทางขาวฟ้าที่ค่อนข้างใหญ่นะ สีฟ้าก็จะเป็นสีฟ้าอ่อนๆอะไรอย่างงี้นิดนึงเนาะ แต่ว่าใส่แล้วมันน่ารักมากๆนะคะ ส่วนใหญ่เราก็จะชอบเอามาใส่คลุม ใส่แบบใส่เสื้อข้างในเป็นแบบบรา แล้วก็ใส่คลุมอะไรเงี้ย คือแค่นี้ก็คือจบแล้วทุกคน คือเอาจริงๆป่ะ เสื้อผ้าส่วนใหญ่ที่ซื้อช่วงเนี้ยค่อนข้างจะเป็นตัวที่ basic มากๆ คือมีความแบบเอาไป match กับอย่างอื่นได้เยอะ เหมือนมันยัง timeless อะ คือเหมือนแบบใส่ได้ตลอดอะไรเงี้ย คือผ่านไปอีกกี่ปีมันก็ยังใส่ได้อะไรเงี้ย ซึ่งเสื้อเชิ้ตอะไรแบบเนี้ยเรารู้สึกว่ามันควรจะมีติดตู้มากๆ คืออย่างน้อยแบบอะมีสักแบบหนึ่งตัวก็ได้ สีแบบฟ้าขาวอะไรเงี้ย เป็นอะไรที่ฮิตแล้วก็อินมากๆ คือเห็นฝรั่งเขาใส่กันเยอะมากเลยนะสีเนี้ย แล้วมันสวยจริงๆเนี่ย ก็ลองไปดูกันได้นะคะ ตัวต่อมานะคะ อันนี้เป็นสเวตเตอร์นะคะของ H and M อีกแล้วนะจ๊ะ ตัวนี้หลายๆคนอาจจะเห็นใน vlog A Day in My Life ของเราแล้วนะคะ ก็เป็นตัวที่เรารู้สึกว่าลายน่ารักนะคะ แล้วก็เรายังไม่ค่อยมีสเวตเตอร์ที่เป็นสีแบบขาวๆครีมๆอย่างนี้เท่าไหร่เนาะ อันนี้ก็คือเป็นลายน้องหมีอะไรเงี้ย คือสีมันน่ารักมากๆนะ คู่สีดีมาก แล้วก็ผ้าคือดีมากเลยนะทุกคน คือข้างในมันจะเป็นผ้าแบบนุ่มๆอ่ะ เออใส่แล้วแบบ คือใส่สบายมาก อันนี้เราเลือกมาเป็นไซส์ L นะคะ เพราะว่าชอบใส่อะไรที่แบบมัน oversize นิดนึงอะไรอย่างงี้เนาะ คือจะแบบชอบให้มันใหญ่ๆอะไรเงี้ย น่ารัก แล้วก็ใส่ได้กับหลายอย่างมากๆ match ได้เยอะอีกแล้ว มีไว้ก็ไม่เสียหาย ถึงแม้ประเทศไทยเราจะไม่มีอากาศเย็น ไม่มีหน้าหนาว เราก็มีเอาไว้ติดตู้ให้มันอุ่นใจอะไรเงี้ย ตัวนี้คือเราได้มาในราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า มันก็คือรู้สึกแบบ ทับใจ ต่อมานะคะ เป็นเสื้อ blazer บ้างนะคะ เสื้อ blazer ตัวนี้ก็คือเป็นเสื้อ blazer สีเทาเข้มนะคะ ซึ่งเราบอกเลยว่าเป็นตัวที่เราชอบมากๆในนะตอนนี้เลยนะคะ คือเรามี blazer หลายตัวนะ แต่ว่าตัวนี้คือแบบตอนนี้เราให้เป็นแบบอันดับหนึ่งในใจเลยจริงๆ เพราะว่ามันเป็นทรง oversize ที่แบบสวยอะ คือมันไม่ได้เข้ารูปแล้วก็ไม่ได้ดูทางการจนเกินไปนึกออกปะใส่แล้วมันดูเท่มากๆนะคะ แล้วก็ผ้าเขาคือดีมากเลยนะ คือมันไม่ได้เป็นผ้าที่หนาจนเกินไปอะไรเงี้ย แล้วก็ข้างในเขามีแบบเป็นซับในให้อย่างดีนะคะ แล้วก็มีกระเป๋าให้ด้วย เออ นี่ แล้วก็มี detail ตรงแขนเป็นแบบนี้นะจ๊ะ อืม คือใส่ออกมาแล้วทรงมันแบบสวยมากๆ แล้วก็มีเสริมไหล่ให้นิดนึงบางๆตรงนี้ด้วยนะคะ เราได้มาจากร้าน Stay Fave นะคะ ในราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาททุกคน คือปกติอะ blazer อะถ้าดีๆ ทรงดีๆเลยบางทีคือแบบเป็นพันเลยนะ แต่อันนี้คือแบบ แปดร้อยเก้าสิบ เท่านั้น แล้วคือทรงสวย ผ้าดี คือไม่รู้จะอวยยังไงอะ แต่ว่าชอบมาก โอเค เปลี่ยนมากล้องนี้เพราะว่ากล้องนั้นแบตหมด ต่อมาจะมาเป็นหมวดของบราบ้างนะคะ ก็คืออันนี้เป็นของ Calvin Klein นะคะ ตัวนี้ซื้อมาเพราะว่าเห็นน้องเจนนี่ใส่ก็เลยแบบ มันต้องมีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ เออ ก็คือเราชอบ Calvin Klein อย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันดูเป็นเสื้อที่ไม่ได้ดูเป็นบราแบบเสื้อในขนาดนั้นนะ เออ มันสามารถใส่ให้มันดู fashion ได้อะไรอย่างนี้ แล้วก็รุ่นนี้ก็คือใส่ออกมาแล้วทรงสวยดีนะคะ แล้วก็มีฟองน้ำให้ในตัวอะไรเงี้ย ก็คือสามารถใส่ออกไปข้างนอกได้เลย โดยที่แบบไม่ต้องใช้แผ่นแปะจุกหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ ต้องมีแล้วน้องเจนก็มีน้องเจนก็ใส่เป็นพรีเซนเตอร์ใดๆ เราก็ต้องแบบ support ศิลปินคนที่เรารัก อันนี้ก็เป็นบราที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นเหมือนเสื้อในขนาดนั้นนะ แล้วก็ดิฉันก็คือซื้อมาทั้งหมดสามสีเลยจ้ะ ก็คือจะมีสีเทานะคะ สีน้ำเงินเข้มเป็นสีกรมแล้วก็สีดำ อันนี้ก็คือมันจะเป็นบราที่แบบเนี่ยเป็นทรงอย่างนี้นะคะ คือใส่ออกมาก็อาจจะมีความ ถ้าเป็นคนมีหน้าอกใหญ่ๆมากๆนิดนึงนี่เราไม่ค่อยแน่ใจเลย แต่ว่าใส่ออกมามันก็มีความค่อนข้างจะเรียกว่าโปนิดนึงก็ได้นะ คือมันอาจจะแบบไม่ได้ปิดจุกเยอะมากขนาดนั้น แต่ว่ามันมีความเก๋อะไรบางอย่างที่ไม่รู้เหมือนกันอธิบายไม่ถูก รู้สึกว่าพอเอามาใส่กับเสื้อเชิ้ตหรือเสื้อ blazer ใส่เป็นเสื้อข้างในแล้วแบบชอบอะ คือมันดูเท่ดูอะไรอย่างงี้ อันนี้ของร้าน Imer Woman นะคะ เราใส่เป็นไซส์ S นะคะ แต่ว่าผ้าตรงเนี้ยที่ปิดนมๆของเราวันเนี้ย คือมันอาจจะยังมีความบางอยู่นิดนึง ก็อาจจะต้องใส่เป็น เออ ยังต้องใส่แผ่นแปะจุกข้างในอยู่ดี มันเหมือนอารมณ์แบบเหมือนซื้อเป็นเสื้อข้างในอะไรเงี้ย เป็นสีกลมแบบนี้ แล้วก็มีสีเทา คือก็เป็นสี basic แหละ สีที่เรารู้สึกว่ามันสามารถใส่แล้วก็ match กับอะไรหลายๆอย่างได้ โอเค อีกตัวหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นกางเกงที่ทางร้านเขาส่งมาให้เนาะ ชื่อร้านว่า เอ พี บี Studio นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นผ้าแบบผ้าขนหนูอีกแล้ว เพราะว่าตอนนี้คือฮิตมากๆ ทุกร้านต้องมีปะ <laughs> อย่างที่บอกว่าทุกร้านต้องมี ทุกร้านต้องทำนะคะ ก็จะมี detail เป็นป้ายแบรนด์อยู่ข้างนอกแบบนี้เลยนะ แล้วก็เป็นทรงกางเกงขาสั้นแบบน่ารัก แล้วก็มีกระเป๋านะคะ ด้านข้าง แล้วก็มีกระเป๋าด้านหลังด้วยอะไรอย่างนี้ ใส่ออกมาแล้วก็ cute ๆดีนะ เหมือนเขาจะมีทั้งหมดสี่สีนะ แต่ว่าเราเลือกมาเป็นสีเขียวมิ้นท์นะคะ กางเกงบ้างนะจ๊ะ ตัวนี้ก็คือหลายๆคนน่าจะเห็นใน vlog แล้วนะคะ ก็คือเป็นกางเกงของ h and m เนาะ เป็นกางเกงผ้ายืดนะคะ เป็นผ้าร่องก็เป็นผ้ายืดที่แบบตรงปลาย มันจะมีความแบบเป็นขาม้านิดๆอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าตัวนี้คือใส่ออกมาแล้วทรงสวยมากนะคะ แล้วก็ใส่สบายมาก คือผ้าไม่ได้หนาจนเกินไปเนาะ แล้วก็ใส่แล้วแบบดูขายาวอ่ะ เป็นสีที่กำลังอินช่วงนี้เหมือนกัน ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าเออชอบสีน้ำตาลอะไรโทนๆนี้นะคะ ต่อมานะคะ เป็นกางเกงยีนกันบ้างเนาะ ต่อมาก็จะเป็นหมวดกางเกงยีนแล้วนะคะ ก็คือตัวนี้เป็นของ h and m นะ อันนี้ก็คือเพิ่งซื้อเมื่อวานเลยตอนที่เขามีเอ่อ Black Friday นะคะ ตัวนี้คือมันเขียนว่าเป็นกางเกงทรงเหมือนแบบเป็น jeans ทรงขากระบอกแบบตอน เก้าสิบ อะไรอย่างงี้นิดนึงอ่ะ คือตัวนี้ชอบมาก เพราะว่าหนึ่งเลยคือสีสวยมาก คือเรารู้สึกว่าสี jeans มันเป็นสี jeans ที่แบบ เหมือนเป็นยีนกลางที่สวยอะเออคือเราเป็นคนชอบใส่ยีนถ้าไม่ยีนกลางก็จะเป็นยีนที่แบบซีดหน่อยหรือถ้าเข้มก็ต้องไม่เข้มมากจนเกินไปอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออมันเป็นโทนที่ match กับเสื้อผ้าได้ง่ายนะคะตัวนี้ก็คือเป็นสียีนที่สวยมากแล้วก็เป็นทรงขากระบอกที่แบบ สวยอะคือเป็นขากระบอกที่ไม่ได้ใหญ่เกินแล้วก็ไม่ได้เล็กเกินกลางๆคือกำลังดีทุกอย่างมันดีไปหมดคืออวยมากเพราะว่าชอบมากนะคะแต่ว่าข้อเสียข้อเดียวเลยที่ไม่ชอบก็คือมันเป็นกระดุม คือเรารู้สึกว่ากระดุมอะไรแบบเนี้ยเวลาฉี่มันค่อนข้างยากนิดนึงอ่ะเออแต่ว่าก็ ต้องซื้ออ่ะเพราะว่าน้องสวยอ่ะก็เลยโอเคยอมก็ได้แล้วก็อันนี้ของ Pull and Bear นะคะตัวนี้ ราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเออตัวนี้ก็คือชอบมากเหมือนกันตรงที่ว่าสีอีกแล้วก็คือชอบสีเขานะคะคือมันเป็นสียีนที่แบบมันไม่ได้ซีดมากคือเป็นยีนกลางๆเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นทรงมัมนะคะแต่ว่ามันเป็นมัมที่แบบไม่ได้ขาเล็กมากขนาดนั้นอะขายังมีความแบบเหมือนเป็นกระบอกใหญ่อยู่นะแล้วก็มี detail ขาตรงนี้อีกแล้วซึ่งก็ค่อนข้างคล้ายกับตัวเมื่อกี้ <laughs> แต่ว่าตัวนี้จะเป็นทรงที่แบบดูมัมกว่าใส่ออกมาแล้วมันชอบที่มันพอดีขาเราอะคือเราเป็นคนที่ไม่ได้สูงมากนะคะสูงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดก็เลยจะหากางเกงใส่ยากนิดนึงเพราะว่ากางเกงแบรนด์บางตัวเนี่ยคือขาจะยาวมากๆกางเกงตัวนี้ก็คือขาพอดีเรามากคือใส่ออกมาแล้วแบบพอดีสวยเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราซื้อมาเป็นไซส์สามสิบหกนะคะอย่างที่บอกว่าชอบใส่ใหญ่กว่าเอวเนาะเพราะว่ามันนั่งมันอะไรสบายมากกว่าแล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะอันนี้จะเป็นยีนที่แบบเข้มขึ้นมานิดนึงอันนี้เป็นของร้าน Imer Woman เนาะตัวนี้จะราคาค่อนข้างแรงนิดนึงนะก็คือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หรือเปล่าหรือว่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ วะเออน่าจะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะพอได้มารู้สึกว่าชอบมากคือตัวนี้จริงๆขาค่อนข้างยาวนะคะอย่างที่บอกไปว่าถ้ายาวประมาณสี่สิบสองเนี่ยใส่สำหรับเราคือมันจะเกินแต่ว่าตัวเนี้ยไม่รู้เพราะอะไรคือมันยาวสี่สิบสองนะแต่พอใส่ออกมาแล้วมันดูเป็นความกองที่แบบสวยอะคือเรารู้สึกว่ามันไม่ต้องไปตัดขาก็ได้เราสามารถใส่กองๆแบบนี้ได้อันนี้ก็คือจะเป็นทรงกระบอกอีกแล้วก็จะมีความใส่แล้วดู boy ๆเท่ๆมันจะดูแบบลูดๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราเลือกมารู้สึกว่าจะเป็นไซส์ M นะคะเพราะว่าไซส์ S เนี่ยกลัวมันจะพอดีเกินไปไม่ชอบใส่กางเกงที่มันพอดีมากชอบใส่ให้มันแบบดูใหญ่ๆกว่าตัวดูแบบ boy ๆอยากให้มันดู baggy เยอะๆหน่อยอะไรอย่างงี้เนาะไซส์ M ก็น่าจะเริ่มที่เอวประมาณยี่สิบเจ็ดอีกตัวหนึ่งนะจ๊ะอันนี้ก็คือตัวที่เพิ่งซื้อมาเหมือนกันอันนี้ก็คือเรา pre มานะคะจากร้านชินกูสตูดิโอเป็นกางเกงที่ตอนนี้เรารู้สึกว่ามันน่าจะกำลังฮิตปะหรือยังไงคือเราชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะคะคือมันเป็นกางเกงที่แบบเป็นเหมือนกางเกงยีนแต่ก็เป็นกางเกงวอร์มในตัวเดียวกันนะคือมันเท่มากเว้ยคือข้างหน้ามันจะเป็นแบบยีนแบบนี้ใช่ไหมแล้วข้างหลัง ก็จะเป็นแบบกางเกงวอร์มแบบเนี้ยใส่ง่าย match กับแบบเสื้อกล้ามเสื้อสายเดี่ยวเสื้อ crop อะไรก็คือน่ารักแล้วนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นเอวยางยืดนะ แล้วก็ข้างในเขาก็จะมีเชือกให้เหมือนกางเกงวอร์มแบบนี้เลย แต่แค่ข้างหน้าเป็นแบบเหมือน jeans อะไรอย่างเงี้ยผ้าดี อันนี้คือคุณภาพดีมากเลยนะ เพิ่งได้มายังไม่ได้ตัดป้ายเลย เราพีมารู้สึกว่าจะราคาประมาณเจ็ดร้อยรวมส่ง สุดท้ายแล้วนะคะ ก็ขอพูดถึง jadedlondon หน่อยละกัน ไม่แน่ใจว่าพูดชื่อแบรนด์เขาถูกไหม อันนี้เราสั่งมาตอนที่มันเซลล์นะ สั่งมาค่อนข้างนานแล้วเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอยากเอามาพูดใน haul นี้ด้วย ก็คือเป็นเอ่อ summer sale ของเขาอะไรเงี้ย ตอนนั้นเห็นเขาเซลล์ก็เลยแบบรีบกดมาเลย พูดทั้งเซตเลยละกันเนาะ ก็คือเซตนี้ค่ะ นี่เป็นเซตที่แบบสุดฮิตของเขามากๆนะคะ ก็คือจะเป็นเหมือนเอ่อผ้าแบบกำมะหยี่อะไรอย่างงี้ปะแล้วก็เป็นเสื้อแบบเหมือนเป็นแจ็คเก็ตอะไรเงี้ย แต่ว่าจะมีความ crop crop หน่อยนะคะ แล้วก็เขาจะมี detail ที่เด่นเลยก็คือปักตรงนี้ นี่คือ jadedlondon นะคะ คือเท่มาก ตัวนี้คือชอบมาก คือจริงๆชอบตั้งแต่ตอนที่มันออกมาแล้ว แล้วคือมันเป็นตัวที่แบบฮิตมากๆที่เขาใส่กันเยอะมากๆนะคะ จริงๆตอนที่เลือกสีคือเลือกยากมากจริง เพราะว่าสีมันสวยทุกสีเลย แต่ว่าสุดท้ายเราก็เลือกมาเป็นสีน้ำตาลเนาะ เพราะรู้สึกว่าเออ มันเป็นโทนที่เราชอบ แล้วก็คิดว่าน่าจะใส่ได้บ่อยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเวลาใส่สีน้ำตาลแล้วมันค่อนข้างขับผิวเรา เป็นกางเกงนะคะ ก็จะมี detail แบบมีขอบข้างๆอะไรอย่างนี้ คือมันสีสวยอะ มันเป็นน้ำตาล แล้วก็บวกกับสีส้มๆ มันเข้ากันมากเลยอะ แล้วก็ผ้านุ่มมากๆนะคะ คือใส่สบายมาก แต่ว่าเสื้อเนี่ย อาจจะมีความแบบต้องใส่ในห้องแอร์อะไรอย่างนี้นิดนึงนะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะร้อนนิดนึงนะคะ เป็นผ้ากำมะหยี่ แล้วก็ข้างในเขาก็จะแบบเป็นผ้าซับในแบบดีมากอะ แล้วก็ซิปก็คือสามารถรูดได้ถึงคอด้วยนะ ถ้าสมมติเราไปที่หนาวๆอะไรเงี้ย แล้วเราอยากจะแบบรูดขึ้นมาติดเงี้ยก็ได้เหมือนกัน ก็เท่ไปอีกแบบ หรือเราอาจจะใส่เป็นแบบมีเสื้อข้างในแล้วก็ใส่เป็นเสื้อคลุมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ากางเกงก็คือยาวมาก ด้วยความที่ดิฉันสูงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดก็คือยาวมากนะคะ ก็จะมีความกองมาก แล้วคือเอาไปตัดไม่ได้อะไม่กล้าตัดอะเอาจริง ดูป้ายแท็กเขาดิ สวยมาก คือป้ายเขาเหมือนเป็นแบบ credit card อะไรอย่างงี้นิดนึงอะชอบมาก นี่ก็คือยังไม่ได้ตัดเลยนะ <laughs> ซื้อมาเป็นเซตอีกแล้ว จริงๆคือมันขายแยกแหละ แต่ว่าทางเราชอบทั้งเซตก็เลยแบบอ่ะจัดมาเลย คือจะเป็นเสื้อเหมือนเป็น crop ที่เป็นแบบเสื้อแบบเนี้ย คอปก jeans แบบเนี้ย น่ารักมาก คือมันจะเป็นลายแบบเหมือนดอกไม้อะไรอย่างงี้นะคะ ที่ jeans แล้วก็ชอบ detail ตรงกระดุมมาก มันจะเป็นแบบหัวใจเอยได้น่ารัก แต่ว่ามันก็จะไม่ได้มีความ crop มากนะ ถ้าใส่กับกางเกง jeans ที่มาเป็นเซตคู่กันเนาะ เพราะว่ามันเป็นกางเกง jeans เอวสูง อันนี้ก็คือเป็นกางเกง jeans ที่เป็นลายเดียวกันกับเสื้อนะคะ น่ารักมาก เป็นเอวสูงเนาะ แล้วก็มี detail เป็นกระดุมหัวใจเหมือนกันเลย อันนี้เราซื้อมาเป็นไซส์ ดับเบิลยู ยี่สิบหก นะคะ เดาว่าน่าจะหมายถึงเอวแหละ ก็คือเอวยี่สิบหกเนาะ จริงๆ คือเราเอวยี่สิบห้านะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าก็ซื้อใหญ่มาเผื่อก่อน เพราะว่าไม่เคยใส่กางเกงของเจดไง ตัวนี้นะคะคือจะเป็นขาม้า แต่ว่าอันนี้ก็คือเราตัดขามาแล้วนะ เพราะว่าตัวจริงก็คือยาวมาก ขายาวมาก แบบด้วยความที่ฝรั่งเขาสูงกันไง แล้วเราแบบร้อยห้าสิบแปดเนาะ ไซส์แบบไซส์มินิ ไซส์แบบหญิงไทย น่ารักกรุบอะไรอย่างนี้ ดิฉันก็เลยไปตัดขามาเรียบร้อยนะคะ ทรงมันก็ดู เก้าสิบ ดูวินเทจอะไรอย่างนี้ดีเข้ากับลายของเขาอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วพอใส่คู่กับเสื้อมันก็เออดูเป็นเซตเดียวกันอะไรเงี้ย จริงๆเสื้อก็สามารถแยกเอาไปใส่กับชิ้นอื่นได้นะ แต่ถ้าใส่คู่กันมันก็จะดูแบบเออน่ารักเป็นเซต เวลาแบบคิดอะไรไม่ออกก็แบบใส่คู่กันซะเลยอะไรอย่างนี้ ก็ชอบนะคะ happy แล้วก็สุดท้ายนะคะก็คือกระเป๋าใบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นของเจดเหมือนกัน อันนี้คือเขาเซลล์เหลือประมาณพันนิดๆเองมั้ง ก็เลยเออรู้สึกว่าน่ารักดี แล้วมันก็ดูแบบ วาย ทู เค มากๆ ก็เลยเออซื้อมาอะไรอย่างนี้ ไม่ค่อยมีกระเป๋าที่เป็นกระเป๋า jeans แบบนี้เท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็คือมันเป็นกระเป๋าสะพายข้างที่แบบตอนนี้กำลังอินมากๆอะแล้วพอมันเป็น jeans ด้วยแล้วมันมีลายอะไรแบบเนี้ย แล้วมันมีความแบบไม่รู้ว่าแต่วายมันดู วาย ทู เค มากๆ ก็คือจุของคิดว่าน่าจะได้เยอะนะ ยังไม่ได้เอาออกไปใช้ แต่ว่าตอนแรกที่ได้มาก็คือมีความตกใจนิดนึง เพราะว่าดูในรูปตอนแรกนึกว่าจะเล็ก แต่ว่าปรากฏว่าน้องแบบใหญ่อยู่นะ ก็คือจุของได้เยอะ เพราะข้างในก็จะบุสีขาวแบบนี้นะคะ ก็ไม่มีช่องอะไรเลยนะ ก็คือใส่ของอย่างเดียวยัดของล้วนๆเนาะ แต่ว่าเขาจะมีตูดให้ด้วยนะคะนางมีตูดให้ ก็โอเคนะ ใช้ง่ายอะ่ะ แบบสะพายไม่ต้องคิดเยอะ แล้วก็สามารถที่จะปรับสายได้ด้วย โอเค ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ fashionhaul ของเรานะคะ ในวันนี้ เอาจริงๆก็เป็นการถ่าย haul ครั้งแรกที่เหนื่อยอยู่นะ <laughs> ตอนแรกคิดว่าจะมีแบบมีไม่เยอะ แต่ว่าพอถ่ายออกมาก็มีมีเยอะอยู่นะ อืม ซื้อซื้อไปเยอะอยู่นะ เอาจริงที่ซื้อไปอะ <laughs> หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ เหมือนจะได้เป็นการบอกต่อเสื้อผ้าอะไรกันอย่างนี้เนาะ เผื่อใครจะแบบไปช็อปตามไปดูตามก็สามารถไปดูกันได้เนาะ พวกรายละเอียดเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็จะใส่ลิงก์ให้ใน description box เลยนะคะ ก็สามารถไปกดดูกันได้นะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่มาดูคลิปนี้กันนะคะ เราก็ยังเป็นมือใหม่ในการทำ haul ทำอะไรอย่างนี้ด้วยนะ ถ้าเกิดมีผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย